ฮัลโหลสวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานเพราะผมไม่สบายนะครับ ผมจะพูดอย่างรวดเร็วนะ เหมือนแรปเปอร์ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องคัดเพราะอีเมลเวนเนี่ย คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์แล้วก็ไป ตรงนี้ แล้วก็ เอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ถ้าแบบง่ายๆนะ แบบเริ่มต้น รำคาญ ผมขู่เมียหน่อยนะ มันอาจจะได้ยินเสียงกระทืบ เราจะโผล่ไปแอปนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ไปดูที่แฟ้มนะครับ มันที่รู้ที่ตอนที่เราโหลดนะครับ เราต้องรอด้วยนะครับ ถ้าถ้ารอตามจำนวนแฟ้มของเราครับ อันนี้ผมโหลดเพลงไว้เยอะนะ เพลงผมก็มีประมาณนี้แหละ บางครั้งก็มีเพลงติดลิขสิทธิ์บ้างนะครับ แต่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้ผิดหนึ่งดาวอังคารแล้วก็จำเทคนิคนี้เอาไว้นะครับ ให้พิมพ์อะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูผมพิมพ์นะ สอง ขีด พี สาม ประมาณนี้นะครับ สองขีด พี สาม แล้วก็คลิกไปตรงนี้ มันจะโหลด มันสามารถโหลดได้หมดเลยครับ นี่เลย แล้วก็ แล้วก็คัดลอกลิงก์ ไว้ตรงนี้ แล้วก็กดไป แล้วก็รอ นี่ แล้วก็กดตัวที่ดาวน์โหลดครับ นี่ครับ กดตรงนี้เลย กดตรงนี้เลยครับ นี่เลย นี่เลยครับ กด นี่ครับ กด ตรง เดี๋ยว เดี๋ยวลบก่อนเนาะ ลบ เดี๋ยวลบก่อนเนาะ ลบ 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 ผมไม่ ลบก่อน ลบก่อน กดครับ กดเลย กดหรือยัง ก็ง่ายๆครับ ก็เป็นการโหลดเพลงแบบ ง่ายๆอ่ะนะ ซึ่งถ้าคลิป ถ้าราเชนศรีวงศ์วันดู ช่องผมอยู่ ก็ลองทำตามได้นะครับ มันก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องยากเลยเนาะ ไม่ต้องซีเรียส ก็ ให้กดตรงนี้ ให้กดตรงนี้ครับ เดี๋ยว กดแค่ตรงนี้อ่ะ แค่ตรงนี้อย่างเดียว แล้วก็ต้องรอ รอให้มันโหลดเสร็จ ก็ไปที่ตัวดาวน์โหลดใช่ไหม มันก็จะบันทึกแฟ้มถ้าไม่เชื่อมันสามารถเปิดเสียงได้นะ นี่เลย ก็เป็นประมาณนี้อะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย้ฮู